วันใดก็ตาม ถ้าหมดวาสนาต่อกัน สักวันก็ต้องปล่อยมือ การเดินจากไปของใครคนหนึ่ง เขาได้เลือกแล้ว ว่านั่นคือหนทางที่ดี ที่จะนำพาเขาไปสู่ความสุข สิ่งที่เราควรทำ คือไม่ใช่รั้งเขาเอาไว้ แต่ควรให้อิสระ ปล่อยให้เขาได้ไปเจอทางที่ดี และมีชีวิตใหม่ๆ แล้วเราจงเก็บเรื่องราวในอดีต เอาไว้เป็นประสบการณ์สอนใจ เพราะความรักไม่ใช่การเป็นเจ้าของชีวิตใคร แต่ความรักคือการแชร์ทุกเรื่องราวในชีวิตที่เหลืออยู่ กับคนที่เรารัก และเขาก็รักเรา ด้วยรัก